ประสิทธิภาพ แม่นยำถูกต้อง ไม่ผิดตัวไม่ผิดเป้า ประกอบกับข้อมูลจากการวางแผนในการที่เราจะต้องตรวจสอบข้อมูลวางแผนในการดำเนินการ ของฝ่ายตรงข้าม นะครับในการศึกษาข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเอาข้อมูลนั้น เข้าสู่การปฏิบัติ นะครับก็ขอให้ทุกท่านนั้น ตั้งใจ ในการปฏิบัตินะครับวันนี้เรามีสื่อมวลชนที่จะมาสังเกตการทำงานของเรา นะครับ ฝึก ตรวจสอบทักษะ ของชุดปฏิบัติการพิเศษนะครับขอให้ทุกคนนั้นโชคดีขอบคุณนะ
เอาเราเข้าไปได้เฉพาะกระดาษ2แผ่นปากกา2ด้าม อย่างอื่นยังไม่ต้องนะครับปากกา2แผ่นปากกากระดาษ2แผ่นปากกา2ด้าม
ก็มีคะแนนเลย วันที่2เมื่อวานนี้เราก็ฝึกในเรื่องของ การสังเกตจดจำเป้าหมาย แล้วก็เข้า ดำเนินการ ต่อเป้าหมาย อันนี้ถ้าผิดเราก็มีคะแนน ตามกรอบให้ แต่ละวัน แล้วฝึก3 วัน
แล้ววันนี้เป็นเรื่องของ
วันนี้เป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาในสภาวะวิกฤต
เดี๋ยวให้ประจำเต็นท์เลยครับ รอรับโจทย์นะครับ
เราก็จะให้บงการ ให้กับแต่ละทีมไปว่ามีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นเขาก็จะมาวางแผน
ทุ่ม
เข้าดำเนินการ นะครับในแต่ละสถานการณ์
เอาตอนสิงห์บุรี stand by
มีการประกอบ
สิงห์บุรี stand by
ความพร้อม
สิงห์บุรี
เราเชื่อมั่นกำลังของเรามีความพร้อมในการปฏิบัตินะครับแต่ว่าการที่เอาแต่ละชุดมา
สิงห์บุรีครับ
ฝึกเนี่ย แต่ละจังหวัดเนี่ยเขาก็จะมีแท็กติกมีวิธีของแต่ละจังหวัด ก็เป็นการเรียนรู้ในภาพรวมเพราะว่า
สิงห์บุรีเชิญ
จังหวัดไหนขาดก็เอากำลังมาเพิ่มกันไปก็ได้เรียนรู้กัน
สิงห์บุรีเชิญ กระดาษ2แผ่นปากกา2ด้ามนะครับอุปกรณ์ที่จะใช้แข่งขัน
สถานการณ์ไหนบ้างครับ
นะฮะ
สถานการณ์จำลองมีสถานการณ์อะไรบ้าง
ในเฟสนี้เช้านี้นะครับ
มันอยู่ในบงการครับก็อาจจะมีการจับที่ตัวประกันจี้ตัวประกัน
ไม่ผมจะได้ถ่ายถูกครับ
ครับก็จะมีขึ้นแอปเป้าหมายครับ
ต่อไปชัยนาทนะครับชัยนาทเตรียมตัวนะครับ standby
จุดหลักคือการช่วยเหลือตัวประกันข้างบนนี้หรือว่าไงครับ
ครับครับครับการวางแผนด้านล่างและการเข้าสู่เป้าหมายข้างบน
ครับ
งานเป็นทีมนะครับ เชิญครับ
กัน2 คนครับ คนร้าย3 คน ตัวอาคารจุดยุทธวิธีหลบหนีเข้าไปบนชั้น2และชั้น3คนร้ายมีอาวุธสงคราม ชำนาญวัตถุระเบิด
รับนะครับโจทย์นะครับโจทย์
ตอนทรัพยากรทุกอย่าง ใช้ได้เต็มที่
โจทย์ที่ให้ไปนะครับเป็นโจทย์สั้นๆการเขียนแผนและการแถลงแผนพวกท่านจะต้องครบถ้วนสุด ในเรื่องของการเขียนแผน EA นะครับท่านเรียนมาแล้วฝึกมาแล้ว นะครับ
เข้าได้เข้าถึงคนนะเราเคยลงเข้าแล้ว เราลงเข้าปั๊มแตกหมดเลย
เป็น เราจัดเอาเลย
ยุทโธปกรณ์พิเศษ อันนี้อะไรนะข้างบนเป็นแผนที่พิเศษทางการ ทางการ แล้วก็
พี่เดี๋ยวพี่เขียนฝั่งนี้เลยนะ
หน่วยบริการเฉินเราจะเอาไหน
มึงเล่นก่อน
ในการฝึกวันนี้ค่ะเราฝึกเพื่อเตรียมพร้อมเรื่องอะไรยังไงบ้าง
เราประเมินสถานการณ์ว่า จากนี้ไปเนี่ยนะครับภาวะ ความสงบเรียบร้อยหรือว่ารูปแบบของการก่ออาชญากรรมเนี่ย นะครับจากการที่มีการก่อการร้ายจับได้ที่ถนนข้าวสารนี่ก็ส่วนหนึ่งนะฮะ จากข้อมูลทางการข่าวเราก็ส่วนหนึ่งเราเชื่อว่า เราต้องเตรียมพร้อมในเรื่องของคนนะครับก็คือตำรวจชุดพิเศษเนี่ยเอาไว้รองรับสถานการณ์ปัญหาในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องก่อการร้ายหรือว่าเรื่องการช่วยเหลือ ประชาชนในการกู้วิกฤต ต่างๆเนี่ยนะครับซึ่งมีความรุนแรงมากแล้วก็คนร้ายพัฒนาการใช้อาวุธ เพราะฉะนั้นเนี่ยทีมยุทธวิธี พิเศษเท่านั้นจึงจะสามารถ ต่อกรแล้วก็รองรับกับปัญหาต่างๆนี้ได้ครับ
แล้วในการฝึก3 วันค่ะเราฝึกอะไรยังไงบ้าง
จริงๆแล้วเนี่ย ชุดทั้งหมดที่มาวันนี้เนี่ยมีการฝึกแล้ว เขาฝึกเป็นชุดป่าไพลีของแต่ละจังหวัดอยู่แล้ว แต่ว่าการที่เรามา3 วันวันนี้เนี่ยก็คือเราต้องการจัดให้มีการแข่งขัน หมายความว่าเพื่อจะคัดเลือกว่าชุดป่าไพลีที่มีทักษะทางยุทธวิธีเนี่ยดีเด่นเนี่ยใน9หน่วยใน10หน่วยของภาคหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับเพื่อเราจะได้ลำดับเอาไว้ใช้ทำงานนะครับว่าถ้ามีวิกฤตมากๆเนี่ยชุดที่1เกรด A ไปก่อนเกรด B เกรดอะไรต่างๆตามไปคือเราต้องเขาเรียกว่าประเมินแล้วก็จัดเกรดทีมยุทธวิธีซึ่งเรามีอยู่แล้วครับ
ใน2 วันที่ผ่านมาได้มีการประเมินเบื้องต้นยังไงบ้างความพร้อมของทีมชุดที่ฝึก
เป็นที่น่าพอใจมาก ที่แรกผมก็ประเมินว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยก็คงจะมีกำลังพลที่ ที่แค่ผ่านการฝึกเป็นชุดปราบภัยรีแต่ว่าพอดู2 วันแรกเนี่ยเขามีความคึกคักและทุกคนทำการบ้านมันอย่างดี เพราะว่าทุกคนไม่รู้ว่าจะเจอกับวิกฤตหรือจะเจอกับบงการปัญหาในเรื่องใดเพราะนั้นทุกคนจะเท่ากับเป็นการ ทดสอบตัวเองทบทวนตัวเองว่าจะต้องมาเจอกับข้อสอบอย่างไรบ้างอันนี้คือการฝึกเหมือนจริง แล้วก็ปฏิบัติจริงก็ต้องเหมือนฝึก ตามที่ท่านผบ.ตร.ได้พูดตลอดเวลากับชุดพิเศษครับ
ถามเรื่องคดีที่สบสมอบหมายให้ภาคหนึ่ง
อ๋อเรื่องติดตามหมายจับใช่ไหมฮะก็เรารับมาดำเนินการทั้งหมดนะฮะขณะนี้เราก็ได้มอบหมายให้
ตามเรื่องหมายจับ
ท่านรองผู้จัดการนะคนหนึ่งนะครับเป็นคนคอยกำกับดูแลแล้วก็มอบหมายให้กองสืบภาคหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นคน เขาเรียกว่าเป็น center กับ ผู้การจังหวัดต่างๆเพราะฉะนั้นแต่ละจังหวัดเขาก็ต้องตั้งชุด ตั้งทีมขึ้นมาติดตามบุคคลตามหมายจับเนี่ยทั้งหมด นะครับรวมทั้ง กลุ่มอื่นด้วยนะฮะที่มีหมายจับ เกินกับ3เป้าหมายที่เราเนี่ยถ้าเข้ามาในพื้นที่เราเนี่ยก็เป็นเรื่องที่เราต้องดำเนินการด้วยครับ
นโยบายที่ให้ไว้แต่ละจังหวัดเป็นยังไงบ้าง
หลังจากนี้ไปเนี่ยทุกจังหวัดจะต้องตื่นตัว คึกคัก แล้วก็ทำให้กำลังพลเนี่ยมีความพร้อม นะครับรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ในปัจจุบันและก็ในวันข้างหน้านะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ย ยังสามารถอุ่นใจยังสามารถรู้สึกว่า พวกเรานั้นยังเป็นที่พึ่งได้ครับ เดี๋ยวเชิญชมนะ3 วันเนี่ยวันแรกทดสอบกำลังทดสอบการทำงานเป็นทีมพอวันที่สอง เนี่ย การแก้ปัญหา นะการแก้ปัญหาพอวันนี้เนี่ย เป็นวันพรุ่งนี้วันที่3เนี่ย วันนี้วันที่3นี่คือวันสุดท้าย อันนี้ จะเป็นการแก้ปัญหาที่ เรียกว่า เอาชีวิตเข้าเสี่ยง นะครับทุกหน่วย ผ่านการฝึกมาแล้วจะต้องมาอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด แล้วก็เอาชีวิตเข้าเสี่ยงลองดูที่ว่าแต่ละชุดเนี่ยเขาจะมีทักษะเขาจะมียุทธวิธีที่เขาไปทำงานกันเป็นทีมมาอย่างไรบ้าง อันนี้เป็นเรื่องที่หน่วยจำเป็นอย่างยิ่งต้อง ตรวจสอบแล้วก็ทบทวนการฝึกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเมื่อปัญหาเกิดขึ้นจริงวิกฤตเกิดขึ้นจริงเนี่ยความสูญเสีย ของตัวประกันก็ตามความสูญเสียของตำรวจก็ตามเนี่ยต้องไม่เกิด
เชิญ นะครับ ผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกทีม
คิดว่าปีหน้าจะมีการจัดแบบนี้อีกไหม
ประจำเต็นท์ของตัวเอง
ผมคิดว่านี่เป็นรูทีนของตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้ว
ประจำเต็นท์ของตัวเองเวลานี้แต่งกายให้เรียบร้อยเครื่องแบบนะครับ
นะครับ รูทีนของตำรวจภาคหนึ่งแล้วและเป็นแบบแผนที่ถูกต้องของการฝึกคนแล้วนะครับเรามีวันสถาปนาหน่วยปราบภัยรีแล้วก่อนวันสถาปนาหน่วยเนี่ยเราต้องมีการจัด ประกวดทีมยุทธวิธี ปราบภัยรีเนี่ยทั้ง10หน่วยของภาค เพื่อนำไปมอบรางวัลให้ในวันที่ผบ.มาในวันที่25นะครับรางวัลจะมอบให้กับทีมที่ มีการฝึกดีเด่นมีการใช้ทักษะทางยุทธวิธีแก้ปัญหาดีเด่นเนี่ยรางวัลจะมอบในวันที่ผบ.มาวันที่25ครับ เห็นไหมได้เชิญชมนะ อย่าลืมพลาดคืนวันไหนนะ
25
คืน25มี light and sound นะ เนี่ยตรงนี้มี light and sound
ที่มอบรางวัลกับผู้ที่ชนะการแสดง
ครับ
ครับ
แล้วนี่รูปผู้ต้องขังนี่คือ
อ๋ออันนี้
เมื่อวานครับ
มันจะมี คนร้ายมีตัวประกัน ให้เขาแก้ปัญหาก็จะมีคนร้ายอาจจะแอบอยู่ตามซอกตามมุมหรือว่า อาจจะจับตัวประกันไว้อาจจะมีตัวประกันแอบอยู่อะไรเงี้ยเวลาเขาเข้าโจมตีเนี่ยเขาจัดการกับคนร้ายเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะหาที่เหลือเจอหรือเปล่า เขาจะ กลับเลยโดยที่ไม่เช็คให้เรียบร้อยว่าภารกิจเขาทำครบถ้วนไหมก็จะเป็นการให้คะแนนนี้ตัวเราด้วย
เป็นรูปแบบการเข้าปฏิบัติการนะครับโดยทีมโจมตี2ทีม10นาย ครับโจมตี1โจมตี2นะครับเป็นการแตกตัวแล้วมีรูปแบบการขึ้นบันไดดูนะเป็นการรูปแบบการขึ้นบันไดนะครับให้เกิดอันตราย แก่ ชีวิตแก่บุคคลอื่นนะครับ ต่อไปเป็นการรูปแบบการปีนผ่านห้องนะครับ ทีม1ทีม2จะทำงานร่วมกันเป็นทีมนะครับ ต่อไปรูปแบบเข้าห้องเข้าตัวประกันนะ ใช้สตาร์ทบอมหรือระเบิดลูกระเบิดกระสุนไฟ ทีมที่2เข้าปีนผ่านบนอาคารชั้นที่3ส่วนทีมที่1นะครับเข้าไปประการในชั้นที่2นะครับ เมื่อ ชั้น2คือ2รุ่น3รุ่นเพื่อเกิดความชำนาญนะครับ ของเราช่วยตบมือให้กับชุดสาธิตนะครับ ครับก็จบการสาธิตสั้นๆนะครับทีมที่1พร้อมครับ ทีมที่1พร้อมครับ